สวัสดีครับสำหรับเมนูกับข้าววันนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจทำเป็นเมนูแกงคั่วยอดมะพร้าวอ่อนใส่หมูสามชั้นนะครับ สำหรับวัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้ ยอดมะพร้าวอ่อนนะครับ ให้เรา หั่นเป็นชิ้นบางๆ หัวกะทิหางกะทินะครับ หมูสามชั้นหั่นเป็นชิ้นพอประมาณ พริกแกงคั่วหรือพริกแกงเผ็ดก็ได้นะครับวันนี้เลือกใช้เป็นพริกแกงใต้ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บครับเกลือ น้ำตาลทรายเล็กน้อยตัดรสนะครับใบโหระพา พริกขี้หนูเพิ่มลูกโดดนะครับใบมะกรูดฉีก โอเคเดี๋ยวเรามาชมวิธีทำกันครับ น้ำมันเล็กน้อยนะครับผมจะรวนหมูสามชั้น ให้หมูสามชั้นเนี่ยเปลี่ยนสีก่อนนะครับ โอเคผมจะรวนประมาณนี้พอนะครับ เราจะตักหมูสามชั้นขึ้นมาพักไว้ น้ำมันเนี่ยก็เทออกไปเลยนะครับ หัวกะทินะครับ นำเครื่องแกงลงผัดให้หอมแล้วก็แตกมันนะครับ อันนี้จะแตกมันมากน้อยก็แล้วแต่ตามชอบเลยครับ พริกแกงสีสวยมากครับ โอเคผมจะผัดประมาณนี้พอนะครับผมจะไม่ต้องการให้แตกมันมากหลังจากนั้นก็นำหมูสามชั้นเราลงผัด กับเครื่องแกงเลยครับ ตามด้วย ยอดมะพร้าวอ่อนนะครับ นำยอดมะพร้าวอ่อนลงผัดกับเครื่องแกงด้วยครับ โอ้โหสีสันสวยงามครับ ตามด้วยหางกะทิเลยครับ เมนูนี้ทานคู่กับข้าวสวยหรือขนมจีนก็เด็ดไม่แพ้กันนะครับ ผมจะใช้น้ำกะทิเยอะนิดนึง ปิดฝาหม้อไว้นะครับ น้ำแกงเดือดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะปรุงรสคร่าวๆก่อนนะครับ เกลือนะครับ เมนูนี้เราจะใช้เกลือเป็นหลักในการเพิ่มรสชาติความเค็ม น้ำตาลปี๊บครับ แล้วก็ตัดน้ำตาลทรายลงไปนิดนึงนะครับ ผมจะไม่ใส่ผงนัวหรือผงชูรสใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้อาการแพ้กำเริบอีกแล้วครับ สีสวยมากครับ ปรุงรสชาติได้ตามที่ต้องการนะครับ ผมก็จะตามด้วยใบมะกรูดกับพริกขี้หนูนะครับ ถ้าใครชอบให้ยอดมะพร้าวอ่อนนิ่มหน่อยก็ ใช้เวลา แกงไปสักพักนะครับ แต่ถ้าใครชอบแบบกรอบๆ อย่างแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ แต่ผมจะรออีกแป๊บหนึ่ง โอเค ตอนนี้ยอดมะพร้าวเราก็นิ่มได้ที่แล้วครับ ปิดท้ายด้วยใบโหระพา เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ อย่างที่บอกนะครับ เมนูนี้ทานกับข้าวสวยก็ได้ หรือจะทานกับขนมจีนก็ได้ วันนี้ก็จะแกงแบบ ไม่เข้มข้นมากนะครับ น้ำกะทิก็กำลังสวยเลย โอเค เดี๋ยวไปชมหน้าตากันในชามครับ เดี๋ยวจะแบ่งไว้ใส่บาตรด้วย ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูแกงคั่วยอดมะพร้าวอ่อนใส่หมูสามชั้นฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับ เราไปทำทานกันดูนะครับถ้าไม่ชอบมันของหมูสามชั้นก็ใช้เป็น สันนอกสันในก็ได้นะครับหรือเนื้อแดงก็ได้แล้วแต่ตามชอบ คลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe TeawtamjaiDotcom ไว้ด้วยนะครับอ๋อและอย่าลืมขนมจีนนะครับรับรองเด็ดขาดอย่าบอกใคร แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ